สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นะสำหรับชาวราศีพฤษภจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ First เปิดมาได้ The Devil เลย <laughs> ช่วงนี้ติดอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้ติดอะไรเปล่าติดสบายไหมเปล่า เชื่อว่าติด อะไรบางอย่างเนี่ยไม่เอาใครเลยเนี่ยไม่สนใจชาวบ้านเลยนะคะ คือมันจริงๆ The Devil เนี่ยมันมี ความหมายมันไม่ค่อยดีนะคือติดสิ่งเสพติดติดยาติดการพนันนะคะติดเกม ได้หมดนะคะในช่วงนี้นะคะ ไม่มีตังก็ ด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครด้วยนะเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะไม่ค่อยสุงสิงไม่เอาใครเลยอะ ไพ่ส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นกิจกรรมที่คุณทำคนเดียวอะ ทำอยู่คนเดียวนะคะซึ่งจริงมันถ้าเวลาพูดถึงเรื่องการงานเนี่ยนะคะเรื่องการงานการเงินนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า ในทางที่ดีนะ ในแง่ที่ดีแปลว่าคุณอาจจะได้ทำงานที่แบบต้องอยู่กับตัวเองเยอะนะคะ เช่นพวกงานศิลปะงานที่แบบต้องใช้จินตนาการอะไรพวกนี้นะคะต้องใช้ความคิดต้องการความสงบเงียบไม่ให้ใครมารบกวนเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวสูงๆเนี่ย ก็ได้นะคะไม่ใช่แบบแม้ขึ้น The Devil แล้วต้องแย่ไม่ใช่นะคือมันอาจจะเป็นงานที่ต้องการใช้สมาธิอะไม่ต้องการให้คนมารบกวนซึ่งมันก็จะบอกพวกงานเขียนงานศิลปะอะไรพวกนี้นะคะที่แบบต้องการเวลาต้องการ space ในการที่จะแบบ create ไอเดียของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะบางทีบางคนก็อาจจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเดินทางไปนะคะ ไปไปมามาเนี่ยไปที่เดิมมั่งไปที่ใหม่มั่งอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อที่จะหาอะไรไม่แปลกๆใหม่ๆกับตัวเองไงเนี่ยเห็นไหมจินตนาการสูงเนี่ยไพ่ควีนมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือลักษณะของไพ่จะบอกได้ว่าเป็นตัวที่บอกให้รู้ว่าถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ไอเดียนะความคิดสร้างสรรค์นะคะการสร้างสรรค์ผลงานการทำงาน masterpiece เนี่ยงาน masterpiece งานชิ้นสำคัญหรือเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่คุณต้องใช้แบบ จินตนาการตัวเองด้วย นะคะใช้จินตนาการตัวเองเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงเลยนะได้ไพ่ควีนมาด้วยตรงเนี้ย นะคะอันนี้คือความคาดหวังเราไงแปลว่าสิ่งที่เราพยายามทุ่มเทตั้งใจทำเนี่ยต้อง take time ใช้เวลาเยอะแยะมากมายกับชีวิตไม่ยุ่งอะไรกับใครเลยแม่งคิดอยู่คนเดียววันๆแม่งคิดเช้าเย็นค่ำคิดอยู่ตลอดเวลาเงี้ยนะคะ ไปหาข้อมูลไปเก็บข้อมูลไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นไปคุยกับคนนั้นคนนี้คนนั้นมาเนี่ยหาข้อมูลอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อหวังความสำเร็จมีโอกาสจะได้นะเพราะฉะนั้นนะคืองานด้านใดก็ตามนะงานครีเอทีฟงาน art นะคะพวกนี้นะคะได้หมด มีโอกาสประสบความสำเร็จบอกเลยนะคะแล้วใครที่กำลังที่จะแบบมาสายนี้นะคะสายงานศิลป์งานอะไรอย่างนี้นะคะก็ดีนะคะเป็นช่วงจังหวะดีคือคุณต้องเข้าใจว่าในโลกเรามันเปิดเยอะบางทีอาจจะเป็นงานที่แหวกแนวแปลกใหม่ไม่เหมือนชาวบ้านก็ได้นะอย่างที่บอกไงมันคือจินตนาการอ่ะมันคือความคิดสร้างสรรค์บางทีอาจจะเป็นศิลปะประเภทที่แบบว่า ดูน่ากลัวน่ากลัวก็ได้นะนึกออกไหมคะน่ากลัวน่ากลัวที่แบบเป็นแบบ ไพ่ซาตานเอ้ยไม่ใช่ไพ่แบบเป็นรูปซาตานเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดหรือเป็นคือศิลปะคุณต้องเข้าใจนะอะไรที่มันเป็นศิลปะมันได้หมดพวกนี้นะคะอาจจะได้เป็นผลงานที่ ราคาสูงด้วยได้ราคาอะไรประมาณนั้นนะคะก็จะเป็นเนี้ยคือไอเดียดีนะจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเหมาะงานศิลปะไงคุณแต่ต้องแหวกอะแหวกแนวอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเป็นอะไรที่แบบสื่อออกมาสื่อได้ถึงอารมณ์อะเข้าถึงอารมณ์และความรู้สึกอะ passion ที่อยู่ในใจพวกนี้นะคะมันจะแบบกินใจคุณอะแล้วตรงนี้จะเป็นตัวที่สร้างมูลค่าซึ่งจริงแล้วเนี่ยคุณต้องเข้าใจเวลาเรา create งานไอเดียพวกนี้นะคะ มันมีหลายอย่างไม่ได้แปลว่าคุณต้องวาดภาพผืนผ้าใบแล้วขายแบบอาจารย์เฉลิมชัย <laughs> ไม่ต้องขนาดไม่อาจจะไม่ใช่งานก็ได้อาจจะเป็นงานที่คุณงาน art เนี่ยนะคะอาจจะมาทำ paint เสื้อ paint แกะ whatsoever อะไรก็ได้แม้กระทั่งงานสักเนี้ยได้ นะคะที่มันดูน่ากลัวน่ากลัวอะไร <laughs> ที่มันดูแบบดูอึมครึมอึมครึมอะไรอย่างเงี้ยดูแบบ dark dark ใช่ไหมคะงานที่มันออกแนว dark dark อะไรพวกเนี้ยนะคะ นะคะได้หมดนะคะก็คือเป็นช่วงขาขึ้นอ่ะนะคะที่คุณอาจจะเป็นตัวที่สร้างผลงานอาจจะเป็นผลงานที่คุณสร้างขึ้นมาแล้วเป็น masterpiece อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะคะแล้วสร้างให้คุณมีชื่อเสียงมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเนี่ยไอ้ที่เป็นลักษณะงานอันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะแต่เป็นว่าคือช่วงนี้มันให้ความรู้สึกว่าต่อให้เป็นงานอื่นๆนะก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องแบบอยากจะต้องเก็บตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องแบบต้องการใช้ไอเดียใช้ความคิดอะเอาไปง่ายนะช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นงานที่ต้องใช้ไอเดียจะดี นะคะใช้ไอเดียใช้ความคิดค่อนข้างที่จะดีนะคะปลีกวิเวกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้สำหรับใครที่ยังทำงานที่เดิมๆอยู่บางทีเนี่ยตัวนี้เนี่ย6ดาบเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการย้ายการ move นะคะบางทีสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนะคะที่อาจจะมันยกย้ายอาจจะย้ายงานอาจจะทำงานใหม่ก็ได้หรือต้องย้ายไปทำงานที่อื่นย้ายแผนกเงี้ย นะคะบางทีอาจจะเจอคนเก่าคนแก่บ้างอะไรบ้างนะคะแต่ก็นั่นแหละนะคะเหมือนกับคู่กัดไงไอ้คนที่มาเจอเป็นคนที่ไม่อยากเจอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างในเรื่องของการทำงานที่ในช่วงนี้เราให้รู้สึกว่ามีการบูลลี่เยอะขึ้นมีคำพูดนินทามีคำพูดแบบ เยอะเย้ยถักถางอะไรค่อนข้างที่เยอะนะคะเป็น challenge นะมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราจะต้องพบเจอนะคะก็ไม่ได้อยากเจอนะสี่ถ้วยไม่ได้อยากเจอหรอกอีกคนประเภทนี้นะคะ <laughs> อย่ามายุ่งกูได้ไหมอะไรประมาณ <laughs> นะอย่ามายุ่งกับฉันอะไรประมาณนั้นนะมันก็เราก็อาจจะเจอคนที่แบบนิสัยไม่ค่อยดีนะคะเป็นคนที่รู้จักมักจีด้วยนะ อาจจะเป็นคู่แข่งก็ได้นะพูดตรงๆเวลาที่เราทำงานที่เดียวกันคุณทำงานที่เดียวกันตำแหน่งใกล้ตำแหน่งเหมือนกันมันก็ต้องเป็นคู่แข่งกันโดยปริยายเพราะฉะนั้นมันต้องมีแหละนะการถักถางการนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นบางทีถ้าเกิดว่า ยิ่งเวลาที่เราต้องย้ายไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ยิ่งทำให้มีการพูดคุยถึงเราค่อนข้างที่เยอะเพราะฉะนั้นก็ใจร่มๆนะบางทีเราต้องอาศัยความเข้าใจอ่ะเนี่ย เข้าใจนี่คือเข้าใจตัวเขาและเข้าใจตัวเราเลยนะเข้าใจว่ามันเป็นคนอย่างนี้แหละ นึกออกไหมนี่คือความเข้าใจค่ะมันเป็นแบบนี้แหละ เราไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยคนอื่นได้ถูกไหมคะเขาก็คงไม่คิดที่จะเปลี่ยนด้วยเราก็เปลี่ยนกับเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ทำได้แค่เข้าใจมันเป็นคนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีกับมัน นึกออกไหมคะไม่ต้องสุงสิงไม่ต้องอะไรแบบทะเลาะเบาะแว้งกันไปไม่มีประโยชน์นะคะมันมีแต่รังแต่จะทำให้แบบ มันเราตกต่ำไปด้วยนึกออกไหมคะตกต่ำไปด้วยเพราะฉะนั้นคนประเภทนี้นะคะ คนนิสัยไม่ดีเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะทำงานร่วมกับเขาแต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็อยู่ในฐานะที่ต้องเป็นคู่แข่งกับเราด้วยให้ทำงานในลักษณะที่ว่ามันเป็นคู่แข่ง มันเป็นคู่แข่งที่เราจะต้องข้ามผ่านมันไปให้ได้ เพราะฉะนั้นคือ แน่นอนว่า ไม่ถึงขนาดต้องด่าทอไม่ใช่นะคะแต่คือเราเลือกที่จะไม่ตอบโต้อยู่แบบเฉยๆเฉยๆนิ่งๆไม่สนใจแล้วทำแต่งาน รู้หน้าที่ตัวเองรู้ความรับผิดชอบของตัวเองนะคะท้ายสุดแล้วเนี่ยคือคนพวกนี้อย่าลืมนะอีห้าดาบข้อเสียก็คือว่ายิ่งอยากจะชนะจะยิ่งแพ้ เนี่ยตัวนี้นะยิ่งอยากชนะยิ่งแพ้เพราะฉะนั้นโอกาสจะเป็นของเรานะคะนิ่งๆเฉยๆไม่ยุ่งไม่สนใจนะคะเข้าใจอ๋อมันเป็นคนอย่างนี้แหละช่างมันปล่อยมันช่างหัวมันนะคะท้ายสุดแล้วคนที่จะได้โอกาสคือตัวเรา นะคะ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอะไรประมาณนั้นอ่ะ <laughs> นะกลายว่าเราเป็นคนใจกว้างใจดีไปซะงั้นนะคะคนอื่นก็จะมองในแง่กลายเป็นว่าเรานี่ดีดีเนาะเนาะ ไม่ไปยุ่งไม่ไปลบลาอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลายเป็นเรื่องดีไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของคนอื่นนี่แหละมันเป็นเรื่องปกตินะที่มันจะต้องมีแบบ มีการ แข่งขันชิงดีชิงเด่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเรื่องปกติเนี่ยนะคะถ้าเราเข้าใจเรารู้แล้วว่าคนประเภทนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เราเข้าใจเราก็แค่โฟกัสกับหน้าที่ความรับผิดชอบเราก็พอนะคะความสำเร็จก็เป็นของเรานั่นแหละโอกาสมันเป็นของเรานะคะสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่มีโอกาสที่ได้งานใหม่ค่อนข้างที่สูงเลยนะคะอย่างที่บอกนะคะว่าบางทีเขาอาจจะอยากจะย้ายเราไปที่ใหม่ก็ได้ที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะจริงๆแล้วเนี่ย เป็นการตัดปัญหาไง คือจริงๆแล้วเนี่ยบางทีอาจจะมีคนเห็นใจเราก็ได้นะแบบต้องมาผจญกับอีพวกเนี้ย <laughs> มันผจญอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้ โดยรวมมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเขาอาจจะย้ายไปที่ที่มันเหมาะกับเราอะไรก็ได้นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะจริงๆแล้วนะคะย้ายไปนี่คือโอเคเลยนะคะ ดีกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นก็ใจร่มๆเข้าไว้นะคะทีนี้เนี่ยแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับการโยกย้ายนะใครที่ยังมองหามีโอกาสได้นะคือจริงๆไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่โอกาสไพ่ของโชคความโชคดีไพ่ของความสำเร็จนะคะ ไพ่ของแบบ ของขวัญของกำนันเนี่ยได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าดีนะคะท้ายที่สุดแล้วแหละเราจะได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแต่สิ่งอย่าลืมนะคะว่ามันหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ๆให้กับชีวิตด้วยแต่ว่าเป็นเริ่มต้นในทางที่ดีเพราะฉะนั้นถึงว่าคือท้ายที่สุดแล้วเป็นไพ่เนี่ยต่อให้เป็นไพ่สุดท้ายก็ถือว่าดีอ่ะเราจะได้ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นจะได้โอกาสดีๆมากขึ้นสิ่งที่สำคัญคือเมื่อได้โอกาสคุณต้องกล้าที่จะคว้าโอกาสมันด้วยนะอย่าลืมนะคะบางทีมันอาจจะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะบางทีมันอาจจะเป็นแค่ของขวัญเล็กๆน้อยๆก็ได้นะอาจจะเป็นของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยนะคะ ของขวัญวันย้ายตำแหน่งหรือเป็นดอกไม้หรืออาจจะเป็นเครื่องประดับก็ได้ ตรงเนี้ยกว้างมากนะคะเป็นอะไรก็ได้ได้หมดอ่ะมีคนเนี่ยผู้ใหญ่ใจดี support คนที่จะให้ คนที่เราคาดหวังอะ คาดหวังว่าจะได้เราก็ได้ด้วยนะ <laughs> คาดหวังว่าจะได้อะไรจากคนนี้เขาก็จะให้คุณในสิ่งที่คุณคาดหวังเอางี้กะนะคะคาดหวังว่าจะได้งานได้คาดหวังจะได้ตำแหน่งได้เงินที่ดีก็ได้ คาดหวังว่าจะได้แบบได้คนที่เข้าใจเราดูแล take care ใส่ใจเราก็ได้ อะไรประมาณนั้นนะคะก็อยู่ในลักษณะนี้ถือว่าไม่ได้แย่นะคะแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแหละแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าบางครั้งบางคราวเราจะต้องเข้าใจด้วยว่าเราอยู่สังคมแบบไหนเราพยายามปรับตัวให้เข้ากับสังคมแบบนั้นนะคะเรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างเราอย่าเอาตัวเข้าไปเกลือกกลั้วนะคะมันไม่จำเป็นนะการสู้รบปรบมือการใช้ถ้อยคำการไฟกันเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรดีขึ้นนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องแบบใจร่มๆใจกว้างๆเข้าไว้นะคะอย่างนี้จะดีกว่านะคะมันจะทำให้แบบผลตอบรับมันกลับมาดีกว่ามีเขาเรียกอะไรมันแบบมันมีคนมาหาเรื่องเธอแล้วเธอไม่ไปตอบโต้เขาอะ นึกออกไหมไม่ตอบโต้มันกลายว่าเราอยู่แบบของเราสวยๆอย่างเงี้ยกลายว่าคนอื่นเขาให้ค่าให้ราคากับเรามากกว่าก็จะเป็นลักษณะนะคะนะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากนะสำหรับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ